รีวิวการนั่ง slow boat ไปหลวงพระบาง อันนี้เป็น slow boat ขาออกจากปากแบงเพื่อไปยังเมืองหลวงพระบาง อันนี้คือในระหว่างเดินทางนะทุกคน เราต้องนั่งเรือลำนี้ยาวๆไปประมาณ น่าจะราวๆหกเจ็ดชั่วโมงอะไรประมาณนี้แหละ เราก็จะนั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเจ็บดากหมดแล้ว หลายชั่วโมงเลยทุกคนกว่าจะถึงหลวงพระบาง อันนี้คือเป็นบรรยากาศบนเรือนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งนิยมเดินทางทาง slow boat กันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ซึ่งเรือลำนี้น่าจะมีคนสักประมาณ สองร้อย กว่าคนเห็นจะได้ อันนี้เป็นระหว่างที่เราเดินทางนะทุกคน ก็สองข้างทางก็จะเป็นธรรมชาติแบบสุดๆเลย ก็จะมีน้องควายเยอะมากๆในบริเวณจุดต่างๆ แล้วก็มีภูเขาสลับซับซ้อนกันไป อันนี้เราถ่ายมาได้ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นระหว่างทางที่อยู่บนเรือนะทุกคน เราเจอเหตุการณ์ที่เรือเนี่ยไม่สามารถจะไปต่อได้ต้องทำการซ่อมก่อน และทุกคนก็ลุ้นกันมากๆว่าจะซ่อมกันอยู่นานไหม การเดินทางมันยาวนานและแสนทรมานสุดๆ แต่มีห้องน้ำเข้าและมีเครื่องดื่มให้ซื้อได้ในระหว่างทางบนเรือนะทุกคน แค่บนเรือไม่มีอะไรเลยนอกจากมาม่า ใครที่จะเดินทางแบบเราก็ต้องเตรียมอาหารการกินมาพร้อมตั้งแต่เมืองปากแบงจากโรงแรมเลยนะทุกคน
และแล้วการเดินทางที่แสนทรมานและเจ็บดากก็ทำให้เรามาถึงหลวงพระบางจนได้